6 ประเภททำคอนเทนต์ป้ายยาให้ขายดีเหนือคู่แข่ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชแหม่มมนัญญาจะมาสอนเรื่องการทำคอนเทนต์ค่ะ ประเภทแรกก็คือประเภทแนะนำตรงๆไปเลยค่ะ ขายอะไรบอกไปเลย ดียังไงบอกเขาไปสรรพคุณยังไงประโยชน์ยังไง ราคาเท่าไหร่บอกไปเลย ยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะคะ วันนี้ก็มีสินค้าบางส่วนที่ขายเองอยู่ด้วยละกันอ่ะมาที่ตัวนี้ตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ มาเทคนิคการขายตรงๆก็คือ ตัวนี้ค่ะเป็นคอลลาเจน 7 ระบบ ช่วยเรื่องฝ้าสิวผิวผมไขข้อชะลอวัย แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วย เป็นสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศล้วนๆเยอะมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยอยากให้ลองเลยว่า 1 ซอง รู้เรื่องเช้าขึ้นมาหน้าใส หน้าฟูหน้าเด้ง แต่ว่าถ้า 1 กล่องจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน วันนี้มาให้โปรโมชั่น 2 กล่องราคาเท่าไหร่ว่าไปเลย นี่คือการแนะนำตรงๆ ก็คือขายตรงๆไปเลย โอเคไหมนี่คือวิธีแรกค่ะ คอนเทนต์ประเภทที่ 2 ค่ะ ถ้าจะป้ายยาแล้วให้ขายดีด้วย เหนือคู่แข่งด้วย คุณจำไว้ว่าลูกค้าไม่ชอบการขายตรงๆ ค่ะ แม้ว่าบางทีเนี่ยการขายตรงๆ มันจะ work แต่ว่าการขายอ้อมๆ บางทีมันก็แนบเนียนกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างคลิปนี้เนี่ย คุณเห็นสิ่งที่วางเอาไว้มาตั้งแต่ต้นคลิปนั่นก็คือ น้ำแก้วนี้ แล้วคุณก็คงสงสัยว่า เอ๊ะแล้วน้ำแก้วนี้มันคืออะไร แล้วมันวางไว้ทำไม หรือว่าเวลาที่คุณไปทานอาหาร แล้วถ้าเกิดว่าคุณเอาสินค้าของคุณไปด้วย แล้วคุณก็วางไว้อยู่ในโต๊ะอาหารของคุณ อันนี้คืออ้อมๆค่ะ หรือว่าการวางแบบนี้ก็คืออ้อมๆเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นการวางสินค้าอ้อมๆทำให้ลูกค้าสงสัย แล้วก็บอกผลลัพธ์ไกลๆ ก็จะทำให้คนรู้สึกว่าอยากกินด้วยอ่ะ อยากซื้อด้วยอ่ะ ซื้อที่ไหนอ่ะ บอกหน่อยได้ไหมอ่ะ คอนเทนต์ประเภทที่ 3 ค่ะ คือคอนเทนต์ประเภทรีวิวค่ะ บอกเลยว่าคอนเทนต์ประเภทนี้ work มากๆ ได้ผลมากๆ ป้ายยาได้เนียนสุดๆ แล้วก็เพิ่มโอกาสการขายได้เยอะมากๆเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมในยุคนี้เนี่ย คนถึงเน้นการทำการตลาดแบบ Influencer Marketing คือส่งสินค้าไปให้อินฟลู อินฟลูก็จะหยิบขึ้นมาแล้วก็รีวิวแบบป้ายยาให้กับคนอื่นที่เป็นฐานแฟนของอินฟลูแต่ละคน เขาก็จะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่กินตัวนี้นะ ฝ้าเนี่ยมันจางลงเลย แล้วหน้าเนี่ยมันเงาขึ้น งงมากว่าทำไมผมมันขึ้นเป็นรูปผมเยอะแยะเต็มไปหมด ตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องผิวฟูผิวกระจก แล้วเขามีตัวส้มสีเลือดที่ให้ผิวเงาใสด้วย และมากไปกว่านั้นเนี่ยกินกินไปอ่ะ3กล่องทำไมรู้สึกว่าหน้ามันเด็กลง เพราะว่าอะไรเขามีตัวชะลอวัยด้วย ก็เอาอย่างนี้ละกันนะ วันนี้คือกินตัวนี้มา 3 กล่องแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันดีมากก็เลยอยากมาบอกทุกคนมาแบ่งปันทุกคน ใครอยากได้เนี่ยจิ้มลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลย นี่คือการรีวิวแบบป้ายยาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่คนตามหากันเยอะมากๆ ก็คือตามหาคนไลฟ์และการไลฟ์เนี่ยเป็นการไลฟ์แบบป้ายยา เป็นการไลฟ์แบบรีวิว การกินให้ดูการทำให้ดูนะคะ การรีวิวแบบนี้จะได้ผลตั้งแต่นับจากนี้ไปอีก 5-10 ปี และจริงๆอ่ะมัน work มาตลอด อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่างแรกไปหาเลยว่า influ ในวงการของเรามีใครบ้าง list มาเลย 5 คน และลองทักไปเลยว่าเขาคิดราคายังไง และลองดูสิว่าเขารีวิวเนี่ยป้ายยาแบบไหน เราก็ผลิตคนในบริษัทเราเนี่ยขึ้นมาให้เป็นแบบนั้นได้เช่นกัน และที่สำคัญค่ะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์แม่ทีม dealer ต่างๆ สิ่งที่คุณจะต้องทำเองให้เป็นก็คือการรีวิวป้ายยา เพราะว่าคนที่อินที่สุดคือคุณค่ะ คอนเทนต์ประเภทที่ 4 ค่ะ คือคอนเทนต์ประเภทให้วิธีการ คุณบอกไปเลยว่าถ้าซื้อของคุณไปแล้วเนี่ยวิธีการใช้ทำยังไง ถ้าซื้อไปแล้วขั้นตอน 1 2 3 4 ทำแบบไหน ตัวนี้นะคะเป็นขาตั้งกล้องวันนี้มายกตัวอย่างให้ทุกคนดูละกัน สิ่งที่ work มากๆ และอยากให้ทุกคนนำไปใช้ ถ้าหากว่าคุณขายสินค้าเกี่ยวกับการสอนวิธีการใช้ จริงๆแล้วทำได้กับอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์ก็ทาให้ดูเครื่องสำอางก็แต่งให้ดู วันนี้เป็นขาตั้งกล้องเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ถ้าคุณได้ไปแล้วนะคะ เปิดกล่องออกมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีถุงอันนี้อยู่ อันนี้เป็นถุงที่เอาไว้ให้เวลาคุณใส่แล้วก็ไปไหนมาไหนคุณก็หยิบถุงไปแค่นี้เลย มันก็จะไม่ไปเกี่ยวกับของในกระเป๋าคุณ และถ้าเกิดว่าคุณต้องการเดิน คุณสามารถทำแบบนี้ แล้วก็เอามือถือใส่ปุ๊บ แล้วเราสามารถเดินและทำคอนเทนต์ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าพอวันไหนก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ไม่อยากทำคอนเทนต์แนวเดินหรือเดินแล้วเมื่อย เราสามารถดึงขาออกมาค่ะ ตรงมุมนี้ 1 2 และ 3 เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมตรงนี้จะมีตัวล็อกให้กดล็อกหนึ่งที ขาตั้งเราก็จะตั้งได้แบบมั่นคงและแน่นหนาแล้ว ตัวนี้ค่ะ เอาไปวางในทะเล เอาไปวางบนทราย เอาลงสระว่ายน้ำ work มากๆ แล้วบอกเลยว่าถ้าใครนั่งเนี่ยก็คือวางแบบนี้ได้เลย และคือเขาหมุนได้นะ ตรงขาเนี้ยหมุนได้ 360 องศา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยืน อันนี้สามารถยืดได้ถึง 160 เซนติเมตรเลย เพราะฉะนั้นมันจะสูงเท่าแบบความสูงของคุณเวลาคุณยืนได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ work มากๆแล้ววิธีการเก็บลงมาสอนวิธีการเก็บไปใดๆ นี่คือการขายแบบป้ายยาโดยการสอนวิธีการใช้ และเป็นการขายแบบเหนือขั้น เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกำลังคิดตามสิ่งที่คุณกำลังสอนการใช้ สอนการกิน สอนการทาน สอนการแต่ง สอนการทา จนเขารู้สึกว่าโอเค เขาต้องซื้อแล้วล่ะนะคะคอนเทนต์ประเภทที่ 5 ค่ะ คือคอนเทนต์ประเภทการให้บริการที่โดดเด่น จริงๆแล้วตามหลักการตลาดเขามีตัวหนึ่งที่เรียกว่า USP หรือว่า Unique Selling Proposition ปกติแล้วเนี่ยการเอาสินค้าหนึ่งตัวขึ้นมา เราจะต้องหาว่าสินค้าตัวนั้นหรือบริการของเราเนี่ยหรือธุรกิจของเราเนี่ยมีอะไรที่มันโดดเด่นแบบเหนือคู่แข่ง มีอะไรที่โดดเด่นแบบที่อยากให้ลูกค้ารู้มากๆ เช่นกันค่ะ วันนี้เนี่ยด้วยความที่เรามีเวลาสั้น สิ่งที่เราจะช่วยได้ นอกจากการเอา unique selling proposition ของสินค้าออกมาบอกลูกค้าแล้ว สิ่งที่เราควรจะบอกควบคู่ไปด้วยคือการให้บริการอย่างโดดเด่น บริการของเราโดดเด่นอะไร ส่งฟรีถึงบ้านค่ะ ติดตั้งถึงบ้านค่ะ หรืออย่างอันนี้แล้วกัน สิ่งที่มีบริการให้ลูกค้าก็คือซื้อแล้วนะคะ เราจะมีคลิปสอนวิธีการใช้ค่ะ และไม่พอค่ะ การซื้อขาตั้งจากที่อื่นเนี่ย คุณอาจจะต้องไปงมเอง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าฉันจะออกหน้ากล้องยังไง แต่ว่าตัวนี้ค่ะ ซื้อขาตั้งกล้องไปแล้ว มีคลิปสอนวิธีการใช้แล้ว และยังมีคอร์สสอนออกหน้ากล้อง ให้ทุกคนออกหน้ากล้องได้แบบปังๆอีกด้วย นี่คือบริการที่เหนือคู่แข่งค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นสายอาหารเสริมส่วนตัวแล้วนะ ก็ใช้วิธีนี้เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าอาหารเสริมอ่ะปกติเราก็จะลูกค้าได้รับหรือยังคะใด ๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยเราสามารถให้บริการอะไรลูกค้าได้ไหม เช่น ลูกค้าสามารถแจ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ ต้องการปรึกษาเรื่องอะไรตอนนี้ลูกค้ามีปัญหาผิวเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะติดต่อกลับไปแนะนำให้เหมาะสมกับลูกค้านะคะ เราให้บริการก่อนที่เราจะได้เงินจากเขาอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นบริการที่จริง ๆ แล้วอ่ะคนแบบมีสินค้าหลายตัวไม่รู้ตัวไหนเหมาะกับเขา การให้บริการแบบนี้ที่มันโดดเด่นกว่าคู่แข่ง เป็นการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับตั้งแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะรู้สึกประทับใจ และสุดท้ายเขาก็อยากจะซื้อของเราด้วยใจของเขาเลยค่ะ และคอนเทนต์ป้ายยาประเภทสุดท้ายนะคะ ที่เหนือคู่แข่งด้วยนะคะ และคอนเทนต์ประเภทนี้เป็นคอนเทนต์ที่เชี่ยวชาญที่สุดและทำมา 6 ปีเข้าปีที่ 6 แล้วเนาะนั่นคือคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้เพิ่มความมั่นใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คลิปนี้ค่ะ มาสอนวิธีการทำคอนเทนต์ซึ่งทุกคนเนี่ยได้วิธีการทำคอนเทนต์แบบป้ายยาเหนือคู่แข่งไปทั้งหมด 6 ข้อใช่ไหมและสิ่งที่ตัวโค้ชเองเนี่ยเชี่ยวชาญสุดๆ คือการให้ความรู้คุณได้ความรู้ไปแล้ว การที่วันนี้ออกมาสอนการทำคอนเทนต์ถ้าสมมติโค้ชบอกว่าโอเคมีคอร์สใดๆ ก็จะมีคนบอกว่าหุยคนนี้ดูเชี่ยวชาญจังเลย เชื่อถือเขาจังเลย อยากลงเรียนด้วยมีไหม เพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณดู เก่งจังเลย แล้วเขาก็ชอบในภาษาที่คุณกำลังอธิบาย เหมือนกับว่าเขาได้ทดลองเรียนแล้วตั้งแต่ที่เขาฟังความรู้ฟรีๆจากสิ่งที่คุณทำคอนเทนต์ให้เขา เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเมื่อจะตัดสินใจซื้อจะซื้อจากใคร ก็ซื้อจากคนที่ให้ความรู้เขานี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเขายังไม่ตัดสินใจวันนี้ สิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้เนี่ยคนคนนี้จะอยู่ในหัวเขาละ และหน้าที่ของคนขายให้จำไว้ว่าเราไม่ได้มาแค่เป็นคนขาย แต่เรามาเพื่อสร้างภาพจำให้ลูกค้าเพื่ออยู่ใน top of mind อยู่ในหัวของลูกค้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าต้องการจะซื้อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าฉันมีสิ่งนั้นขายลูกค้าต้องจดจำฉันได้ นี่คือการสร้าง branding สร้างภาพจำสร้างการจดจำเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เอาเราอะเข้าไปอยู่ในใจ เข้าไปอยู่ในหัว โดยที่เรายังไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องขายอะไรเลย แต่เรามาด้วยการให้ความรู้ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ไม่ว่าสิ่งนั้นจะราคาเท่าไหร่ ลูกค้าเชื่อตั้งแต่คุณยังไม่ได้ขายแล้วค่ะ